สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำอกไก่ต้มค่ะ อกไก่ต้มสูตรนี้ใช้เครื่องปรุงแค่ 3 อย่าง มีวิธีทำง่ายค่ะ และทำออกมาแล้วเนื้อไก่นุ่ม ไม่แข็งกระด้าง จะกินกับผักทำเป็นสลัดอกไก่ หรือจะทำเป็นกับข้าวก็อร่อยค่ะ และที่สำคัญวันนี้กบยังมีสูตรน้ำสลัดงาขาว มาฝากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูด้วยค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคืออกไก่ น้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำมันมะกอกนิดหน่อยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเอาหนังไก่ออกใช้กรรไกรนะคะ เลาะพังผืดที่ติดเนื้อไก่ออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็พวกไขมันส่วนเกินที่ติดไก่ก็เอาออกให้หมดค่ะ หลังจากที่เอาหนังไก่ออกแล้วนะคะ ก็เอาไก่ไปล้างทำความสะอาดนิดนึง ซับน้ำออกด้วยกระดาษทิชชู่ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ จิ้มเนื้อไก่ให้ทั่วค่ะ จะช่วยทำให้รสชาติของเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ซึมเข้าเนื้อไก่ได้ดีค่ะ หลังจากนั้นเอาน้ำตาลทาลงไปให้ทั่วเนื้อไก่ค่ะ แล้วก็หมักพักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำตาลซึมเข้าไปในเนื้อไก่ให้ทั่ว น้ำตาลจะเป็นตัวที่ช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้เนื้อไก่ทำให้เนื้อไก่มีความจุยซี่ค่ะ เสร็จแล้วเอาไก่ใส่ลงไปในถุงพลาสติกที่สามารถทำกับข้าวได้นะคะ ก็คือเป็นถุงพลาสติกที่ทนความร้อนค่ะ แล้วก็เอาเกลือทาลงไปให้ทั่ว ปริมาณของเกลือที่ใช้วันนี้นะคะ กบใช้ประมาณ 1% โดยคิดจากน้ำหนักของเนื้อไก่ที่เราใช้ค่ะ รสชาติของอกไก่จะออกมาพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงค่ะ เป็นการเก็บความชุ่มชื้นให้เนื้อไก่ นวดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วพักไก่ไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปต้มน้ำ ใส่น้ำลงไปในหม้อกะพอให้ท่วมเนื้อไก่นะคะ ต้มน้ำด้วยไฟกลางจนน้ำเดือดแบบนี้ เสร็จแล้วก็เบาไฟลงอ่อนสุดค่ะ ใส่จานลงไปรองก้นหม้อนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นการลดความร้อนไม่ให้เข้าสู่เนื้อไก่มากจนเกินไปค่ะ หลังจากใส่ไก่ลงไปในหม้อแล้ว ปิดฝาค่ะ แล้วก็ต้มด้วยไฟอ่อนสุดอีกประมาณ 3 นาทีระหว่างที่ต้มนะคะ ต้องระวังอย่าให้น้ำเดือดค่ะ เพราะถ้าน้ำเดือดนะคะ ไก่จะสุกเกินไป เนื้อไก่ได้ออกมาก็จะแข็ง หลังจากต้มครบ 3 นาทีแล้ว ให้พลิกไก่ด้านบนลงด้านล่าง ปิดฝาหม้ออีกครั้งหนึ่ง ปิดแก๊ส วางทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาทีค่ะ สำหรับเวลานะคะ ขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นไก่ ถ้าไก่หนามากก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ไก่สุกแล้วนะคะ กบก็จะเอาออกมาจากหม้อแล้วก็พักให้เย็น เสร็จแล้วเก็บในตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่เซ็ตตัวเวลาตัดเราจะได้ตัดง่าย ระหว่างนี้เราก็จะมาทำน้ำสลัดงาขาวกันค่ะ ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ปริมาณเครื่องปรุงปรับลดได้ตามรสที่ชอบเลยค่ะ น้ำสลัดนะคะ นอกจากน้ำสลัดงาขาวแล้ว กบยังมีอีกสูตรหนึ่งเป็นน้ำสลัดต้นหอมญี่ปุ่น เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ หลังจากที่พักอกไก่ไว้ในตู้เย็นจนเนื้อไก่เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อกไก่ เสร็จแล้วเอาน้ำสลัดที่เราทำไว้มาราดลงไปค่ะ โรยด้วยงาขาวนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สลัดอกไก่ราดด้วยน้ำสลัดงาขาวคั่ว ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ